สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซบคือเก่าค่ะตำซั่วกากหมูค่ะพี่น้องมาค่ะ มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ ตำซั่วขนมจีนกากหมู มาค่ะ ขนมจีนของเราเองคือเก่าค่ะ กากหมูซื้อทอดใหม่ๆเลยค่ะ เผ็ดเลย ใส่บักพริกหลายโพด มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ตำบักพริกแห้งพี่น้อง เผ็ดคัก น้ำล้น น้ำมันไหล เดี๋ยวน้ำเหี่ย แซ่บ ต้องเผ็ดต้องแซ่บ ผัก คำสุดท้าย เผ็ดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเล็มใหม่ พักยกก่อน <laughs>